สวัสดีครับ ชาวราศีธนูครับ มาดูกันว่าวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด นะครับ ในรอบ เจ็ด ปีที่ดาวยูเรนัสย้ายเนี่ย จะมีแรงสั่นสะเทือนอะไรต่อชาวธนูบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่า เจ็ด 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 นะครับ รวมกันเป็น ยี่สิบเอ็ด เนาะแต่คลิปวันนี้เนี่ยผมอาจจะลงหลังวันที่ เจ็ด นะครับ ก็อิทธิพลนะครับของดาวยูเรนัสเคลื่อนย้ายจากราศีพฤษภครับไปอยู่ราศีเมถุนเนี่ยก็ต้องบอกว่า เจ็ด ปีเลยนะครับ กว่าเขาจะย้ายเนาะและมาอยู่ในราศีเมถุนยาวๆจนถึงปี สองพันสามสิบสาม เลยนะครับ สัญญาณของดาวยูเรนัสที่ย้ายเนี่ยในระดับโลกในระดับโลกนะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางระบบการสื่อสารนะครับ เทคโนโลยีข้อมูลก็จะเห็นว่าโลกจะมี เอ ไอ มีนวัตกรรมใหม่ๆอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย แล้วก็ประวัติของยูเรนัสนะครับ ก็เมื่อยูเรนัสเคลื่อนย้ายเนี่ยในประวัติศาสตร์นะครับ หรือย้อนกลับไปในคศหนึ่งเจ็ดเจ็ด สี่นะครับ ในช่วงนั้นเนาะก็มีในเรื่องราวของความขัดแย้งทางสังคมสงครามอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมานะครับ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงของยูเรนัสเนี่ยมันก็อาจจะเขาเรียกว่า มีความตึงเครียดนะครับทางสังคมส่วนในระดับบุคคลนะครับ ก็อาจจะกระทบ กับกระแสของความกระวนกระวาย การอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นอะไรแบบนี้ ส่วนราศีธนูนะครับ ผมมองว่าราศีธนูเนี่ยดาวยูเรนัสเนี่ยอาจจะไปกระทบในเรื่องราวของอาชีพการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็อาจจะประสบกับจังหวะของโอเคครับมาต่อกันนะครับ ก็สำหรับชาวธนูนะครับ ก็อาจจะมีเขาเรียกว่าอิทธิพลของดาวยูเรนัสเนี่ยนะครับ ก็ไป มีผลต่อเรื่องราวของเรือนสุขภาพเรือนของงานนะครับ ธุรกิจอะไรแบบนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาของ การทดลองไอเดียใหม่ๆนะครับ หรืองานใหม่หรือแง่คิดมุมมองใหม่ๆ ลองมาดูการเปิดไพ่ครับว่าดาวยูเรนัสตรงนี้สะเทือนด้านไหนของชาวธนูบ้างนะครับ อืม สิบสองครับ Ally yourself with love and wisdom ครับ Sun in Pisces highest purpose ครับ ไพ่ใบนี้คือเป้าหมายชีวิตครับ ดังนั้นเนี่ยยูเรนัสเคลื่อนย้ายของคุณเนี่ยมันไปกระทบต่อมุมมองเนาะหรือวิธีคิดหรือความเชื่ออะไรบางอย่างของคุณได้ด้วย ด้วยความที่ชาวธนูครับตามพลังงานของคุณแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่ชอบศึกษาเปิดมุมมองนะครับ หรือในเรื่องราวของ ไอเดียปัญญาหรือจิตวิญญาณอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ในไพ่ใบนี้ Higher Purpose น่าแสดงว่า มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่าง หรือสัญญาณของ เป้าหมายนะครับ สัญญาณของชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ Higher Purpose เนาะมันคือมันคือจุดหมายของชีวิตของเราอะครับ ดังนั้นเนี่ย ในช่วงเนี่ยที่ดาวยูเรนัสเคลื่อนย้ายเจ็ดปีนะครับที่อยู่ในราศีเมถุนมันอาจจะเป็นในเรื่องราวขององค์ความรู้ก็ได้ มันอาจจะเป็นในเรื่องราวของคุณบางคน พัฒนา skill พัฒนาทักษะของตัวคุณเนี่ย มากขึ้นก็ได้ หรือ มันอาจจะเป็นในเรื่องราวของข้างในของคุณเสียงภายในของคุณนะครับ ที่เมื่อคุณอะไรอะครับ ทำสิ่งใดด้วยความรักด้วยปัญญาเนี่ยสิ่งนั้นมันย่อมเกิดผล มันเหมือนกับว่า คุณอาจจะได้ค้นพบงานที่มันเป็น purpose ของคุณจริงๆ งานที่ใช่สำหรับคุณจริงๆ งานที่เป็นมันเป็นเป็นเส้นทางทางจิตวิญญาณของคุณจริงๆ ซึ่งมันอาจจะเป็นงานเสริมของคุณที่คุณมาเจอด้านเนี้ยแล้วมันมันอะไรกับพลังงานของคุณจริงๆ คุณบางคนมีพรสวรรค์ในการสอนในการสื่อสารในการพูด คุณบางคนมีพรสวรรค์ในการคิดวิเคราะห์นะครับ ในการแบบ จัดสรรต่างๆ คุณบางคนอาจจะมีพรสวรรค์ในเรื่องราวของไอเดียความคิดนะครับ ริเริ่มสร้างสรรค์อะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นพลังงานที่บอกว่า คุณจะได้อะไรครับกับสิ่งที่คุณรักงานชีวิตหรือแม้แต่ในเรื่องราวของครอบครัวก็ได้ เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมเนาะสำหรับชาวราศีธนูกัน ดาวยูเรนัสย้ายตรงนี้นะครับ สะเทือนถึงชาวธนูอย่างไรได้อีกบ้าง Seven of Wands ครับ หรือเจ็ด ไม้ Ten of Pentacles นั่นแหละครับ พลังงานของความมั่นคง คุณจะมี ผมจะเรียกว่า คุณจะมีการเลือกและไม่เลือกเกิดขึ้นมาในชีวิต คุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของคุณ และคุณจะปฏิปฏิเสธสิ่งที่มันไม่ใช่สำหรับคุณอีกแล้วครับ มันเหมือนกับว่า เออ คุณชัดเจนในเป้าหมาย คุณชัดเจนในในหนทางของคุณมากขึ้น คุณรู้ละว่าฉันจะทำสิ่งนี้แหละ เป็นเป้าหมายชีวิตของฉัน งานนี้แหละ ธุรกิจนี้แหละ ที่ฉันจะสร้างความมั่นคงตลอดระยะเวลาที่ดาวยูเรนัสเนี่ยอยู่ใน พลังงานของเมถุนเนี่ยเกือบเจ็ดปี ไม่ใช่เกือบเจ็ดปีเลยนะครับ แล้วก็จะย้ายราศีอีกครั้งหนึ่งด้วย แต่มันก็จะมีจุดที่ ยูเรนัส retrograde ครับ หรือเดินถอยหลังเนี่ยในช่วงเมษาปีหน้านะครับ เข้าสู่พฤษภอีกครั้งหนึ่งเนาะ และหลังจากเนี้ยจะอยู่ในเมถุนนะครับ ยาวๆเลย แล้วก็มี Four of Wands ครับ ตรงนี้มันอาจจะเกิด เขาเรียกว่าการคิดวิเคราะห์การตัดสินใจเกิดขึ้นมาสำหรับคุณอีกครั้ง คุณบางคนมีความลังเลในในเส้นทางในเป้าหมาย คุณบางคนก็อาจจะเจอ challenge อะไรบางอย่างที่เข้ามาทดสอบคุณ ทั้ง challenge ในเรื่องราวของการทำงานนะครับ การแข่งขันเนาะ หรือไอเดียหรือตัวเลือกอะไรบางอย่าง เนี่ยธนูขึ้นมาคือโอกาส ธนูขึ้นมาเป็นพลังงานของธาตุไม้ที่เยอะมากๆที่บอกถึงว่าผลกระทบของของคุณอ่ะมันส่งผลต่อเรือนเกี่ยวกับงานโอกาสเปลี่ยนงานเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางนะครับ หรือการใส่ใจเรื่องราวของสุขภาพมากขึ้น แฮงแมนนะครับ เนี่ย แปดไม้นะครับ งาน กระทบต่องาน แล้วก็มีอะไรนะครับ ใต้สำรับคือ Two of Swords Two of Swords ขึ้นมานะครับ คือพลังงานของธาตุลม พลังงานของเมถุนเนาะ พลังงานของไอเดียความคิดสร้างสรรค์ หรือพลังงานของ การตัดสินใจเลือกเส้นทาง ผมมองว่ามันมีความลังเลเกิดขึ้นมาสำหรับบางคนเหมือนกันในเส้นทางตรงนี้ หรือมันเริ่มมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณแบบเฮ้ย อาจจะต้องตัดสินใจ อย่างที่ผมบอกว่าดาวยูเรนัสเนี่ยมันส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงกระทันหันรวดเร็วมากๆ บางคนนะครับก็อาจจะเป็นในเรื่องราวของ เขาเรียกว่าความเชื่อเก่าๆ มุมมองเก่าๆเนี่ยที่คุณทิ้งไปนะครับ แล้วเปิดรับความเชื่อใหม่ๆ หรือองค์ความรู้ใหม่ๆ หรือแง่คิดใหม่ๆเข้ามา ผมมองว่าคุณกำลังอยู่บนเส้นทางของการตัดสินใจสำหรับบางคนในหลายๆเรื่องด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือการฟังข้างในของคุณ เสียงข้างในของคุณอะในไพ่เจ็ดไม้เนี่ย ในไพ่ใบเนี้ยเป็นผู้หญิงที่นั่งแล้วก็มีโดมเป็นพลังงานออร่าอยู่ แล้วก็จักระที่สามของเขาเนี่ยส่องสว่าง จักระที่สามคืออะไร คือแสงสว่าง คือความมั่นใจ คือความเชื่อมั่น ใน ในศักยภาพของของตัวคุณ คือความเชื่อว่าคุณสามารถที่จะการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันพาชีวิตของคุณไปสู่ความมั่นคงทางอาชีพทางการงาน ไพ่สี่ไม้ ไพ่ห้าไม้ ไพ่สองไม้ ไพ่แปดไม้เนี่ย มันบอกเรื่องงานของคุณโดยตรง ภาพรวมของคุณเลยนะ คุณจะได้เจอ กับอย่างที่ผมบอกไปตอนแรก อะไรที่มันอะไรหรือใช่สำหรับคุณจริงๆใน life purpose นี้ใน เส้นทางจิตวิญญาณนี้ของคุณ งานการใช้ชีวิตผู้คนสังคมนะครับ ความชอบอะไรต่างๆเหล่านี้ เข้ามา หรือแม้แต่ในความสัมพันธ์บางอย่างของคุณก็ได้สำหรับบางคน Two of Swords มันคือการตัด Two of Swords กับ Two of Wands มันคือการตัดสินใจ แต่ผมเชื่อว่าคุณจะตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีได้นะครับ ในงานในธุรกิจผมมองว่า นี่คือช่วงเวลาของ ของการสร้างรากฐานหรือลงหลักปักฐานในบางอย่าง บางคนอาจจะเป็นการลงหลักปักฐานแต่งงานความสัมพันธ์ บางคนอาจจะเป็นการลงหลักปักฐานในเรื่องราวของการ rebrand ตัวเองใหม่ หรือการแบบสร้างแบรนด์ของตัวคุณขึ้นมาสร้างตัวตนนะครับของคุณขึ้นมาในโลกออนไลน์มากขึ้นนะครับ ให้ผู้คนเห็นคุณมากขึ้นสิบเหรียญคือความมั่นคง นั่นคือเป้าหมายของคุณคือความมั่นคง การเงินที่อุดมสมบูรณ์นะครับ หรือครอบครัวอะไรแบบเนี้ย ผมรู้สึกว่าในช่วง เจ็ด ปีนี้เนี่ยที่ดาวยูเรนัสเคลื่อนย้ายนะครับ มันจะนำกระแสการเงินเข้ามาหาคุณ พลังงานของธาตุดินคือพลังงานของความมั่นคงเนาะ พลังงานของความนิ่ง พลังงานของความสม่ำเสมอ พลังงานของการมีวินัยในการทำบางสิ่งบางอย่าง นั่นคือคีย์สำคัญสำหรับชาวธนูมากๆ หลายๆคนก็อาจจะเป็นโอกาสในเรื่องราวของการขยับขยายเปลี่ยนแปลงหรือการพาตัวเองเนี่ยไปสู่สิ่งใหม่ การเรียนต่างประเทศ การทำงานต่างประเทศ หรือการเคลื่อนย้ายโยกย้าย พาตัวเองออกจากกรอบเดิมๆนะครับ ธนูเป็นพลังงานของการมุ่งไปข้างหน้าเนาะ ดังนั้นชีวิตของคุณอะด้วยความเป็นธนูครับ ชีวิตของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จในเป้าหมายแน่นอน แต่สิ่งสำคัญเลยคือคุณต้อง เขาเรียกว่าใช้ใช้ความมีวินัยของคุณนั่นเองนะครับ แล้วก็ห้าถ้วยผมมองว่ามันก็จะมีอะไรเข้ามาเป็นจังหวะขัด หรือทดสอบคุณเหมือนกันจักรวาลก็จะส่งเข้ามา แต่ถ้าคุณแบบผ่านมันไปได้ครับ ผมเชื่อว่าชีวิตของคุณจะติดจรวดมากๆ เพราะว่าแปดเหรียญ อา แปดไม้ มันคือการติดจรวด มันคือการบอกว่าสัญญาณที่ดีเนี่ยกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ ขอดูคำแนะนำหน่อย จักรวาลอยากจะแนะนำอะไรสำหรับชาวราศีธนูบ้าง แนะนำนะครับไพ่ใบนี้ choosing your path ครับ all is possible เลือกเส้นทางของตัวคุณทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้หมด นั่นแหละครับคือ message ที่จักรวาลกำลังบอกกับคุณว่า เมื่อคุณเลือกเส้นทาง คือเมื่อคุณเลือกเส้นทางอะโอกาสความเป็นไปได้ใหม่ของชีวิตมันก็เกิดขึ้น ถ้าคุณเลือกเส้นทางที่สมมติมันไม่ใช่สำหรับคุณจริงๆ ไม่ได้แบบเหมือนจักรวาลก็มีแผนหรือจิตวิญญาณก็มีมีโค้ดของชีวิตของคุณมาอยู่แล้วว่า คุณเกิดมาต้องทำสิ่งนี้สิ่งนี้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ ใช่สำหรับคุณจริงๆ ที่จะพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ สู่ความสำเร็จหรืออะไรก็ตาม แต่ถ้าคุณแบบไม่ได้อยู่บนเส้นทางที่ใช่อะครับ มันก็จะมี sense หรือ sign หรืออะไรบางอย่างเนี่ยมาบอกกับคุณนะครับว่าคุณคุณไม่ได้อยู่บนทางนี้จักรวาลก็จะเหวี่ยงคุณให้กลับมาอยู่บนเส้นทางที่มันใช่สำหรับคุณจริงๆและเส้นทางที่มันใช่สำหรับคุณจริงๆอะครับมันคือเส้นทางที่คุณทำแล้วคุณมีความสุขคุณส่งพลังงานที่ดีออกไปอะครับคุณจะเห็นเมื่อคุณอยู่ในเส้นทางที่ใช่คุณจะเห็นว่ากระแสการเงินของคุณจะไหลโฟลว์เข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่อง คลื่นความถี่ของคุณจะดีมากๆนะครับแต่มันก็จะเป็นเส้นทางที่จักรวาลไม่ได้ให้เงินมาแบบปั้งทีเดียวแต่จักรวาลจะให้เครื่องมือมาให้คุณ เครื่องมืออาจจะเป็นองค์ความรู้อาจจะเป็นคนอาจจะเป็นอะไรต่างๆก็ได้ที่คุณ manifest ไว้ที่คุณขอกับจักรวาลไว้ จักรวาลก็จะส่งมาอาจจะเป็นไอเดียอาจจะเป็นแนวทางอาจจะเป็น ทักษะบางอย่างให้กับคุณอาจจะเป็นองค์ความรู้บางอย่างให้กับคุณนั่นเองแต่ผมรู้สึกว่าชาวธนูเนี่ยดาวยูเรนัสย้ายตรงนี้ส่งผลที่ดีต่อคุณแน่นอนนะครับก็น่าจะประมาณนี้เลย ก็ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณนะครับอันนี้เป็นภาพรวมเนาะไม่ได้เป็นดวงส่วนบุคคลนะครับดังนั้นเนี่ย พลังงานมันก็อาจจะมีการเหวี่ยงนะครับที่แบบตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับผมฝากทุกๆคนนะครับที่ยังไม่ได้ติดตามช่องเนาะ Awakening Tarot by ตั้มก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็เพจ Awakening Tarot by ตั้มครับ อีกเพจหนึ่งนะครับ Stone Me นะครับสร้อยข้อมือหินใครที่อยากได้หิน พลังงานนะครับที่ออกแบบตาม พลังงานธาตุของคุณจริงๆนะครับอันนี้ผมออกแบบตามพลังงานธาตุของตัวเองนะครับซึ่งมันจะช่วยปรับสมดุลพลังงานของตัวคุณและช่วยเสริมธาตุที่คุณขาดและทำให้ธาตุที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ยมันเสริมกันเพื่อดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามานะครับก็ ขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกการ support สนับสนุนครับขอบคุณครับ